I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up.
วันปิดเทอมกันหน่อยนะครับอควาฟอร์สวาเลออสเจอกับเบมานะครับวาเลออสเริ่มก่อน
อะไรวะกูนั่งเล่นแค่แป๊บเดียวได้แชมป์แล้วอ่ะ
จั่วครับ
แน่นอนแน่นอน
จริงจริงจริงไรสกิลตัวเริ่มจั่ว สกิลแวนเปิดห้าสามเจอดิฮะให้ก่อนเลยผ่าน
ไอ้ยเริ่มหลังได้ควิกชิลนะ
ไม่กลัว กลัวก็ได้
draw
เฮ้ยสู้เฮลเกมดราก้อนของแหวนป่ะ
มาเข้าไปแค่สองพันจะทำอะไรได้
ไร ไรจั่วควิกชิล
เฮ้ย ไอพวกจั่วหนึ่ง
อ่ะแต่หนึ่ง
เฮ้ยขอหนึ่งเองเหรอ
ควิกชิลอยู่ไหนวะนี้อ่ะ
ใช่คอร์สหนึ่ง
ใช้ได้นี่ใส่แบบนี้มาด้วย
ใช
โอ้โหจ้าวัวปุ๊บตั้งกี่ได้เลย
่ ไอ้นี้
ไม่กูลง
โอเค
เฮ้ย
มาบูทหน่อยสิ
แล้วก็ลงใบนี้จะ
แวนฮิตยู
ไม่การด
ช้า
ตามอะไรวะ
คีไวเวิร์น
ตามคิดไว้เลย
อีกแค่สองใบก็พอ
หากบนสนามมี follower โอเค
ชนะแล้ว
ไรครับผม
สามสาม
หนึ่ง
คอลดีไหม
ผมตั้งใจให้พี่เริ่มก่อน
เอ้ย นี่มันเกรดใหม่ของวาริออสหมดเลยนี่หว่า
งั้นขอเริ่มก่อนได้ไหม
อีโว
เฮ้ย
แวนติดชื่อขึ้นสีครามจะบวก
จบ
ห้าพันเป็นสิบสามสิบสามไอ้นี่จับเก้าเหมือนเดิม
ตอนไหนตอนลงเหรอ
ไม่ไม่ตลอดตอนในเทิร์นในใน
แปดพัน
ไม่การ
เทิร์นผม
อ๋อ
โอเค
โอเคอีโวหมดแล้วเกตล่าง
อืม เก้า
ลุกเหรอ เห็นไหมบุ๊ทลุกเหรอ
มันมันมีสลับ ไอ้นี่จับลุกได้
อ๋อเก้า
ผมขอไว้ได้
ใช่
ติ๊กดับฝันไหมวะ
เก้า
แวน
ไม่หรอก
ที่กับไฟ
นี่โอเวอร์เก
ไม่ดับด้วยเหรอ
อ๋อสกิล
ตเลยเหรอ
แวน
ได้เดียว
ได้เดียว
สามารถลง
แน่นอน
เห็นไหม
สิบสามจบแล้ว
เกมเลตันไหม
เฮ้ย
อ่าเอเนจี
แล้วก็ไนท์ก็ได้
สิบสาม
เฮ้ย
ไป
สิบสาม
เฮ้ยระเบิดเกินโมปุ๊บสามารถตีได้เลย
คิดเทค
กาดสักหน่อย
ตีตีได้เดี๋ยวพอตีครับ
ได้ครับครับ
ตายตายเหมือนกันครับ
สิบแว่น
ตีได้สี่บ้าเปล่ากูตายด้วยก็ได้
สิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสองสกิลบาร์
พลังข้างฮิวได้
ที่เทคบล็อก
ตีแล้วหก
คิดเทคเหมือนกัน
สามหนึ่ง
เหลือสิบสามครับ
ที่เทคทำอะไรได้
เยอะไปว่ะ
เปิดสามหาขึ้นสีครามหนึ่งหยิบขึ้นสีครามหนึ่งใบ
รอครับ
ไอ้นี้เท่าไหร่นะ
อ่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสอง
อันนี้เลส
ยี่สองเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
อ้าวปล่อย
ยูสอง
ยู
เยอะเกิน
สองครับ
ดรอข้างจั่ว
ได้จั่วปะ
อ่าต้องโอเวอร์ฟลู
โอ้
สกิล
โอเวอร์โฟร์ทอนเธอไหนไม่รู้หกปะ
หลัง เปิดสาม
เจ็ดเลย
หกก็เจ็ด
จำไม่ได้เจ็ดป่ะ
เฮ้ยไม่ได้มันเกี่ยวกับเจ็ดอะ
ฮะ ได้พระเอก
โอ้
อ่าฮะ
ต้องทิ้งมือไหม
ผมขอทำการ
ไม่ต้องทิ้งแต่ที่เหลือไว้ใต้กล่อง
คิดก่อนสิบห้าพอครับ
ไม่ต้องสับ
ไม่ต้องสับไว้ไว้ใต้กล่องสิบสามเหมือนเดิมที่ติด
โอเค
ผมขอ
เอ้ยฮิตอีกแล้ว
ใช่แล้วล่ะ
จ่ายห้ามานา
แวน
แล้วก็ลงรับ
แวน
คิดว่า
อ่ะอ่ะอ่ะกาดกาดกาด
แล้วมึงโบพอ
อ่า
ไม่พอ
เคาน์เตอร์บาร์
ขึ้นเลย
ขาดหนึ่งเลย
ยี่สาม
สามห้าพันได้ใช่ไหม
แต่ผม
ยี่แปด
เข้าสู่ช่วง end phase
เอ๊ะ
ห้าพันได้ไหม
และเมื่อเข้าสู่ช่วง end phase
สิบสามมาสิบสาม
ห้าหน่วย
สิบสามคอเลย
ใส่หน้า
ขอหมื่น
พอแล้วเวิร์จัว
เอามือเลยเหรอ
ใช่เพราะคุณยืนแปด
อะไรนะ
หมื่นไม่คิวแล้วกัน
ทิ้งไว้
โอเคครับ
เมื่อเข้าสู่ช่วง end phase เรา follower ไปหนึ่งบนสนาม
โดนทิ้งไว้เกรดสามได้จั่ว
ไว้ได้แล้วห้า
ออเดอร์
damage จั่วหนึ่ง เป็นการมือเป็นการมือมือเลย
เปิดห้า
เฮ้ยถือว่าเป็นออเดอร์
หาเกณฑ์หนึ่งเอเกรดสองหรือเกณฑ์หนึ่งไวเวิร์นก็ได้เหรอ
แน่นอน
ไม่ไม่ไอ
สกิลข้อหนึ่ง
หาคู่เนี้ย
โชว์เกรดสี่
หนึ่งใบ
หรือก็ได้ใช่ไหมน่าหรือ
หายกี่ใบครับ
ใช่
ไง
หายหมดเลยครับ
ก็
ไอ้เฮียเช็คคลี
ตัวหนึ่ง
เข้าสู่
มันต้องเจออยู่แล้วปะ
เจอดิ
เอากูหาได้ดิ
รับครับ
เฮ้ยใช้ได้
แล้วก็
กูรอดแล้วผมไม่ได้
สับกองการ์ด
สับกอง
แบบนี้
โอเค
เห็นไหมมือฟรีเห็นไหม
มึงจะแปะได้ไงมาถ้ามึงแปะมันโดนกูกระทืบตายแล้วน่ะ
อ๋อมาได้มือฟรี
แน่นอนมันจำเป็นพี่มันจำเป็น
ของดี
ของดี ของดี
คุณไม่ใส่
โอ้ยเลยมันหมดเลย
ไม่ได้อ่านไงตอนแรก
อืม
สกิลข้อหนึ่ง
เล่นตามมีตามเกิดตอนแรก
อ๋อได้ได้
อันนี้ฮิตไม่มีอะไร
เปิดเจ็ด
ผมโดนราคาลึก
เลยวะ
ไม่มีอะไรไอตัวหลังทำอะไรได้นะ
เลยนะครับ
บูทเกรดสามรีไทาย
โอเค
ซึ่ง อยู่กับสายนี้ เผื่อหลุดแล้วนะ
ไม่ก็โทเค็นเกียรติสามไง
อืมอะไรนะ
โทเค็นมันเกียรติสามโทเค็นแวน
เอ้ย จริง ๆ จริง ๆ พี่พลาดนี่หว่า ไม่ใช่พลาดหรอก จริงๆอะพี่ควรจะหาเกรดสองเมื่อกี้เจอเกรดสองแล้วไง แล้วก็ลงบาสรีดเกรดหนึ่ง
อืม
รีดได้สองใบ
อืม ถือว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นประสบการณ์
ประสบการณ์ประสบการณ์
กายี่สิบเอ็ดสองขีดปรับเป็นหนึ่ง
อันนี้บวกพลังไหมวะถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard
หาโคเยอร์หรือคอมมานเดอร์ขึ้นมือ
อันนี้ยืนเก้าโอ้โห
โอเวอร์เข้า
แม่งไม่เข้า
โอเวอร์เข้ามา
ตี rear เข้านี่หว่า
อืม
แล้วก็ลงเลยใช่ไหม
อันนี้ติดตลอดไหมเทค
ยากกว่า
เออแล้วคุณแตะมา
เวลาฮิต
อ่า
ทำไมอะ
อะไร
ในในติดติดตลอดตอนมันตี
มีอะไรได้
ยี่สิบเอ็ด
ไม่ตัด
อ๋อ
ผ่านเลย
แต่ว่าพลังบวกในแค่ turn ตัวเอง
อาเรีย
เลีย
นี่มันคอร์เบอร์ครับเช็คครับ
ห้า
ไว้แล้ว ให้เคาน์เตอร์บาร์
อะเป็น
อะเข้า
ครี
เอ้ย
ชิ
ต้องเสียตังค์ด้วย
draw จั่ว
ผ่านไป
อะผมขอจบเถอะ
เกสองแย่แล้ว
เข้าเถอะ
เข้ามา
ขึ้น
แย่อะไรวะไม่เห็นมีอะไรแย่เลย
มึงไว้เงี้ยมือสองไปเข้า
อ๋อ
แย่แย่แย่
ผมไม่ใช่แค่มือสองใบพี่โทษทีนะ
อะ ผมไร้ฐานว่ะไร้เรวอน
มึงเรื่อยๆเหรอ
เลวอนก็เทียเหมือนที่
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่ต้องใส่ก็ได้เฮียก็
ป้องบอก
เออพี่ป้อมบอกว่าเรวอนเทสเสมอ
ห้าห้าเท่ากัน
Excel 2จั่ว
นึกว่าเสียจัง
เดี๋ยวมีน้องด่าเอ้ยเล่นไปเลยไม่ใส่เลวอน
เฮ้ยยิงห้าทุกเทิร์นบ้าว่ะเก่งเกินไปละ
อืมแน่นอน
เอาที่เอาที่
อะแวนยี่แปด
อืม
เป็น
ขอ
ฝ่ายเห็นการตีโซบาส
ผมขอจ่ายหนึ่งมานาเพื่ออีวง
เวลาตรงนี้เลือกไอ้
อ่าเหมือนเดิมก็ยิงไอ้
เวลานี้ตีฝ่ายห้ามการด้วยการที่เกรดเดียวกับเรีย
ลีดเดอร์เลย
ก็จบเทิร์น
ในสนามหนึ่ง
ใช่เติมเติม
จบไปละ
ใช่เติมทิปเกอร์
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยจริงแล้ว
ทำไมไม่ลงเรียศูนย์วะ
สกิลแวน
ยี่แปด
บิด
สามสาม
ลบห้าพัน
สิบสามสามไร
โอ้ ลบได้ด้วยเหรอ
ไม่ช้าทีดิ
ใช่แล้ว
อะ
อืม คอตัวนี้ดีกว่า
สี่ห้า
อะครับ
อ่าหวายตัว
อ่าผ่าน
แบทเทิล
เลย
สี่ห้า
เลย
อะครับ
มาเลยลูกพี่
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวคุณนับได้ดิ
ยี่สิบ
แน่นอน
เก้า
เท่าไหร่
ยี่มีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ไม่ใช่เปิดสามเหรอ
เก่งจริง
อ่ายี่ห้า
อ่าไอไอตัวเนี้ยบวก แต่ว่ามันไม่แวนไม่ได้ขึ้นสี่ครั้งนะ
อ๋อ
ไล่
ยี่แปด
อ่า ตัวไหนมีอะไรเท่าไหร่บ้างอะอันนี้
คุยอันนี้
อ่า
เก้า
อันนี้เก้า
คือว่า
อ่า
แปดแปด
จัวจบ
อ่า ถ้าอันนี้ตีครบมันจะเป็นสิบสี่สิบเก้า
ไฟนอลเทิร์น
โอ้ที่เกือบเกือบดับฝันเลยนะนั่นน่ะ
จะไฟนอลได้ไง ไลท์อาจีเวลอีกนิด
ปล่อยถ้าที่เกือบดับฝันเนี่ย
เดี๋ยวเราไป
ที่พลัง
กัน
ไอ้เหี้ยน่าเกลียดเกินสลับดีไหมสลับสลับสลับ
สลับเพื่ออะไรเพื่อให้ตีไม่เข้าเหรอ
สลับเพื่อมายืนหลอกแปดข้างไง ก็ต้องบูทเนาะมันยืนเท่าไหร่นะ
ยืนยี่สิบแล้วลูก
ยืน ยืนสิบห้าลบห้าพันด้วย
อ๋อลบห้าพันอาสิบห้า
นี่จะตียังไงให้ตายวะ
สิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสอง
พี่ก็ต้องอะไร
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ห้าหนึ่ง
ใช่
ห้าหนึ่งสเก็ตปุ๊บตายเลย
ยี่สิบสองนี่หมื่นห้าไม่พอนี่หว่า
ใช่
เอ้ย มันอ่ามันเป็นสิบห้า
กูไม่มี มีแต่ของมือไง
อ๋อสามหมื่นได้
กดออกไปครับ
เริ่ม
อืม
ศูนย์หนึ่งสาม
เจอคนเก่ง
สอง
อ่า
เก้าบวกสิบสี่สิบเก้า
อ๋อเล่นแต่เมตา
แถวหน้าบวกหมื่นห้า
สิบเก้าของห้าพันแวนเท่าไหร่อะ
ใช่แล้ว แวนตอนนี้จะเป็นสิบสองบวกสิบห้ายี่สิบเจ็ด
ไม่น่าเท่าไหร่ เอ้ยลืมตอนกลับนี่หว่าทิ้ง
สามได้
สามได้เหรอ
ใช่แล้วล่ะ
อันนี้บวกหมื่นห้าสองห้าสองห้าบวกสองหมื่น
ไอ้นี่เว็บนี้เดี๋ยวยังมีอีกเว็บไหมอะพอจบแวนมีอีกไหม
ก็จบแวนคาร์ดบาร์ลุก
สี่หมื่นห้า อะ
หรือ
สามฮิวก็
อ๋อ
ว่าผมกด
จบแล้ว
อันนี้มานาพี่หมด
กี่ตัว
เฮ้ยกระจอกละ
แล้วใช่ไหมที่ว่ากับพี่
ไม่มี
มานาพี่จะหมดแล้ว
พี่ลืม
ยี่สิบ
ตายเลย
จวนเหรอ
เจ็ดคาร์ดบาร์ตัว
อยากต่อย
แล้วไปผมก็ลืมจวน
เดียวพอ
ไม่ใช่ไม่รู้
ลืมเพิ่มด้วย
จีจี
กูเพิ่งเห็นว่าไอ้ที่มันมีอะไร
บอด
กูกำลังคิดเทียบอะไรดี
บอด บอด
ขอค่ายไปกระแทก
จีจี
ลงพี่เสือไทเกอร์ดาโก้ใจ
สิบเก้า
ตีเข้าไม้เหรอ
เข้า
เข้านี่หว่าลบห้าพันด้วย
เข้า
พี่เสือไทเกอร์ดาโก้บอกว่า
คี
เฮ้ย ผ่านเทิร์น
โอ้เข้าห้าแดมแล้วเข้าห้าแดมแล้วแบบนี
อ๋อเขาบอกว่าเข้าห้าแดง
เลือก follower
้
เฮ้ยกินเบียร์
ที่มีคอร์สดั้งเดิมสองหรือต่ำกว่าสื่อสารนำการ์ดนั้นเข้าสู่สนาม
อิ่มแน่นอน
เฮ้ย
ขอ
ไม่นะ อย่าทำเรียนผม
เอาอุลตร้าแมนดีกว่า เอาของใหม่หน่อย ไอชินมีของใหม่เยอะ
ตรงนี้เข้าสู่สนาม
แต่ไอ้พวกนี้ไม่มีสกอร์มือรัดใช่ไหม
มีดัช
ขออนุญาตรีดเด็กนะครับพี่น้อง
ไม่ ไม่ชุบแล้วบวกหนึ่งเป็น
ปัก
เคาน์เตอร์บาร์หาหน่อย
แล้วก็อีโว
ต้องเก่งอีวิวสามารถเกมของโลกได้
มาเลยไก่
แน่นอนถ้าคอส
แล้วก็ทิ้งมือสองใบใช่ไหม
ต้องจ่ายสามจะลดลง follower จ่ายแค่สองแล้ว
ใช่
ตัดตัดตัดไอ้เกะกะยังเลย
เหลือวะ
อยู่หน้านี้ดิ
เฮ้ย
อ๋อนี่พี่พิมพ์เอาไปเสร็จแล้วก็ปริ้นภาษาไทยมา
ไล่ของผม
ใช่
ทิ้งสอง
ระเบิด
จ่ายสอง
ระเบิด
ระเบิดไปเลย
เสร็จ
แต่มือหมดเลยเหรอเชี่ยหนักซ่า
เข้าให้ เฮ้ยอ๋อโอเคครับ แล้วไป
เช็คคีก็
กูเล่นเป็นปะ
ผมเล่นผมเล่นเป็นผมเล่นเป็น
จบแวน
อ๋อโอเคโอเค
คุณเล่นเป็นว่า
แถวฮะ ไม่การ
พีจีทิ้งเลวอน ไม่เอา
รอ
ใช่ไหมก่อนผ่าน
จัว
อ้าวผ่านตอนตีอะไรผมไล่จวนเลย
คี คีนี้
พลิกเปล่าพลิกเปล่า
พลังข้างนี้
คลิกมัน
พลิกเปล่า
ใช่แล้ว
ตรงไหนอะ
ซ้ายล่างพลิกเปล่าถ้าพลิก
แต่ล่างไม่
หมด
ตรงไหนขอพี่
สเปรย์พลิก
เราต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยน
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้อ๋อทำไม่ดีก็ไม่ได้แต่แดง
แวนแวนแวน แวน ไม่การ
เอ่อ
ใช่เหรอ
แวน
สองคิ
แหมจบไป
สิบสามยี่
ไม่คุณพลิกตรงนี้
อ๋อตรงนั้นเหรอ
สามเทคแวน
ยี่สามยี่สาม
อืมเออใช่อะก็
สองลูก
จั่วแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อะเข้ามาคุณมีคุณมีอีกใบเปล่าคุณมีพุซซี่เปล่า
ไอ้เหี้ยไม่บอดอะ ฮะแบบนี้
ถ้ามีพุซซี่ผมตายเลย
จะแพ้แล้วป่ะ
ผมขอโอเวอร์มูก่อน
อะ ไม่รู้
เอ้ยเอ้ยนั่นหนึ่งอ่ามีเจ็ดเมื่อกี้
พี่จั่ว
ให้เลย
ให้เลยนี่คือมันต้อง อ่า จั่วก่อนใช่ไหม
มันบอกว่าอะไรอะ
แล้วก็เมื่อกี้สิบห้า
บูทให้ไวเวิร์นเคาน์เตอร์บาร์อ๋อเคาน์เตอร์บาร์
คาร์บาร์จั่วโซชาร์จ
หมื่น
เคาน์เตอร์บาร์จั่ว
หมื่นหก
ชี้ก่อนห้า
ไอ้เหี้ย
เอาหกหมื่น
อย่
ไม่การ์ด
โอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเวอร์คิร้อยล้าน
อะไรทำไมเขา
จั่วฮิว
เจ็ดร้อย
ชาร์จฮิว
ผ่าน
ขอบคุณ
ผ่านทืนก็ทืนเจือ
เชียร์เบิร์ดฮิวเลยทำไมตอนเช็คไม่มา
ร้อยล้านตอนนี้
ไล่พระเอก
ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวขอหาพระเอกก่อน
คีน
ผ่านเลย
ต่อมันดูตรงไหนพี่
นำมาเกอร์ตำรวจติดสุด
อ่าข้าง forever
ของการ
ข้างคำว่า forever ข้างล่างสุดเลย
โอเค
จั่วฮิวโซชาร์จฮิวแม่จ๋า
สกิลแวนก่อน
ทำอะไรทำไมเป็นสตอมหัวหน้าวัว
เอ้ยไม่พอ
เคาน์เตอร์บัสโซบัส ลบห้าพันแล้วก็ อ่า พลัง
ลบนี่จาก skill van เหรอ
ใช่ แล้วก็พลังพี่จะไม่เพิ่มนอกจากการกาด
คืออะไรวะ
พลังไม่เพิ่มเพราะอะไรเลย
ตอนไหนพี่
ไม่ว่าพี่จะปาควิกชิลพี่จะตกทิกเกอร์
หรือว่าตกทิ้งก็ไม่ได้
ไม่พลังไม่เพิ่ม
อ๋อ แต่ถ้าเกิดกาดคือเพิ่มได้
ใช่
intercept เพิ่มได้ไหมได้
แค่ลาฟาเดียวไว้
ได้
แล้วก็
อ่าโอเค
มันลงออเดอร์
อีโว
จ่าย
อะนะ
อีโวแล้วเป็น
หนึ่ง
ออเดอร์ออเดอร์ด้วยออเดอร์ถือเป็นการเพิ่มพลังควิกชิลมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นชิลแต่มันคือเพิ่ม
แล้วก็ แวน
แม่นไหมแม่นไหมแม่นนะ
พลัง ออเดอร์เอ้าพี่นะ
ไหนขอดูจิ
ถูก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 
ถูกนะอ่าโอเค
เจอสองตัวชนะ
น้องๆคนไหนนะครับเล่นวาเลออสคอมเมนต์หน่อยนะครับผม
สกิลเอ้ยเดี๋ยว นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่เขาหยิบไปเขาหยิบไป
ก็จากความสามารถนี้และชิว
ขอหยิบไป
งงไอ้เหี้ย
มาเร็วพี่บูรีบตีได้แล้ว
ชิวของการเดียนจริงๆด้วย
โอเค
เป็นหน้าพี่บูครับ
สกิล van ครับทิ้งตัวเอง
เอ้ยใจเย็น
จากนั้น remove marker ตัวเองออก
เฮ้ยรีมูฟมังเกอร์เลยเหรอ
ใช่ของตัวเอง
ทำตัวเป็นเคออสอีกแล้ว
จากนั้น call การ์ดใน drop ไม่เกินห้าใบ
เฮ้ยง่ายจังวะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรีมูฟมาร์เกอร์นี่กี่ใบอะสมมติถ้าเกิดน้องมีสองรีมูฟสองเลยไหม
หมดเลย หมดเลย
อ๋อต้องทั้งหมดเหรอ
หมดเลย ใช่
แต่ห้าม
ไม่ทัน
ขอการห้าใบเอาเลยที่ retire เมื่อกี้ก็ศูนย์เปล่าดิ
แน่นอน
อ๋อ อย่างนี้ก็ไม่แพ้เบสมาเท่าไหร่ ไหนเขาให้คอตั้งห้าใบคอแค่สามเอง
อืม
ยังดิ หยิบอยู่ นี่
ก็บอร์ดเมื่อกี้ไง บอร์ดที่ถูก retire ไป <laughs> มาให้หมด
นี่
แวน
โอ้
นี่เลยเหรอ
หมื่น มันมาก
หมื่นเจ็ด
ดีไหม เออ ดี
แวนไม่กัด
battle เลย
งั้นก็ตายซะ
มาเลย
รอ
แปดพันตีจากหลังได้ หน้า van พลังไม่เดิมไม่เท่าเดิม
แปดพันไม่เท่าแล้ว
ตอนนี้
ไม่เท่ากับผีเลย
อ่ายี่ห้า
พี่แปดพันพอดี
พี่แปดพันนี่หว่า
ใช่
อะกินกัน
intercept ได้ไหม
อยู่พลังเลย
ได้
จั่ว
intercept
สามสามจบ
อ่า ขอเอียงเว็บแป๊บนึง
เมื่อลงมานำไนท์เข้าสู่สนาม
เก้าพัน
เก้าเลยเหรอ
หากมี
ชาร์จชัวร์
ราชินีหรือไล่เพิ่มสองใบ
อ๋อ มันต้อง soul blast ด้วย มันถึงจะแน่น
ตกลงเก้าไหม
ลงไนท์สอง
เก้า
เก้า
ตัว
คนละเก้า
แป๊บอ่า ตอนที่ตัวนู้นตี
จำหมดเลย
ความหนึ่งชาร์จสอง
ผมต้อง soul blast เพิ่มตัวหนึ่ง
อ๋
โอเค
เจ็ดไม่ตาย
อ
แล้วก็วันนี้ตีใช่ไหม
ก็คงมีเกรดไม่ครบสี่เกรดหรอกมั้ง
soul blast
ประมาณนั้น
อืม
ต้องโซเรื่อยๆเลยเหรอ
ไม่ มัน มันต้อง soul ตอนสลับ ตอนนั้นที่ผมตีแล้วผมสลับมันผมไม่ได้
อ๋อ
soul
ทิ้งเลยไม่อยู่ตรงนี้
ให้อภัยกันครับน้องๆนะ
เออ
ให้อภัยนิดนึง
เนี่ย soul ออกแล้ว soul ออกแล้วโทษโทษ
มีเหลืออยู่แล้วนะครับ มีเหลืออยู่แล้ว
เก้า
เอ้ยทำไมมันเลขยิบย่อยจังวะแม่งแล้วจั่วฮิวไปสองแล้วมั่นใจว่าอันบนไม่ใช่ฮิ
ลงครับ
เอ่อดิ้งดอก
วไม่งั้นมันจะเป็นสามฮิวเป็นไปไม่ได้แน่นอน
โบฟรีครับ
ตัวชาร์จ
เป็นไปได้ทางทฤษฎี
ดิ้งดอก
soul blast
โอเค
เฮ้ยเอาแวนตีเราจะปล่อยแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ได้ไม่ได้
คงยังไล่เกรดสี่ไม่ได้หรอกต้องรออีกตั้งเทิร์น
สิบสามสิบสามสิบสามก่อน
สี่ครับเป็นแปด
เออ
ปาจี
แล้วก็เจ็ด
สิบสี่สิบสี่
ต้มหนึ่งเปิดเจ็ด
นี่ไงฮิวที่จั่วเมื่อกี้
หยิบดราจีเวล
สิบสองคาร์บัส
นี่ถ้าเกิดฮิวนี่เครื่องเลยนะ ปล่อย
ไม่หยิบดราจีเวลจะจั่ว
แต่กูตีไม่ได้สักตัว
ไม่หยิบราจี
ยีน
ตีได้
วิล
ยีนอยู่นี่
ตีไม่ได้แสบ
แต่พลังนี่
ตีได้ สกิลกินดาเมจ
ตีสิบสองเองเหรอ
ใช้ได้
จากมัน
สิบสอง
แล้วทำไมแวนไม่บวกเลยเหรอ
บวกหนึ่งบวกหนึ่งเพิ่มสองด้วย
แหวนไม่บวกพลัง มันตีต่อนี่ไง
อ๋อคือคือแค่เป็นการแบบว่า spam board ได้เยอะหน่อย
สาม
มันมันตีต่อเรื่อยๆอะเพราะว่าชิว
ไม่นะ
โจเกตสี่
ไอ้พลังนี่จะไม่เพิ่มไง
อ๋อฮิวไหมคิดว่า
สี่สองเข้า
ไม่ใช่
ปีนตี
กับผีเลยจ้า
ไม่ได้เลย
วาเลออนนะครับสายอ่า spam board อย่างนี้ก็กินบอร์ดไปก็ไม่มีประโยชน์
แกลงกับกลางหกพันกลางสาม อันนี้บอกว่าเซฟมันสกิลมันต้องเปิดได้สองรอบ
แต่เขาบอกเด็กดีนะ